น้ำนะครับพี่น้องอ่ากินข้าวก็
สวัสดีครับจากช่องชอช้างมิวสิก official ช้างสามเพียรด้วยก็พี่น้อง
เดี๋ยวลองไปเบิ่งในตอนบ่ายนะครับ ช่วงนี้
อ่ามื้อนี้ก็
อ่า จบแล้วช่วงพ่อแท้ครับ
ออดิชั่นนักร้องครับออดิชั่นนักร้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศครับไปเบิ่งบรรยากาศอ่าออดิชั่น
เอ่อ เอ่อพากัน อันร่วมกินน้ำร่วมกันก่อนครับ
ครับ นะครับ
เดี๋ยวจังว่ากันในรอบบ่าย
ทราบไปเบิ่งมีผู้ใดเนี่ย
นะครับเนาะ ผู้ใดบ่ผ่านก็อ่ารออ่ารอบหน้านะครับเอ่อได้
อาจารย์ใดครับกรรมการครับคณะกรรมการครับ
อ่า
ผู้อาวุโสครับ
ไปไปฝึกฝนมาใหม่นะครับ บางท่านกับไม่อีหลีครับ เบิ่งอยู่นี่เบิ่งอ่าไม่
นี่ครับ
แล้วก็เกิดการประมากับมีบางคนอาจจะลองดีแต่ว่าเกิดการประมา
แม่อาจารย์
นะครับ และบางคนก็เป็นมืออาชีพนะครับยอมรับว่าเป็นมืออาชีพนะครับอ่าบางท่านนี่มือ
นักใจดินักใจเลยดิ
รักพี่เสียดายน้องนะ
อาชีพ มาเลยนะครับ
นักที่แต่ละน้องเลยดิ
ก็เลยเกิดความอ่าหนักอกหนักใจของกรรมการนะครับ ว่าอาจจะเลือกคนไหนดีนะครับ แต่วันนี้ที่ว่า
สิลาออกเดี๋ยวว่า
ยังไม่ได้ฟังที่
ครับ
สิออกเดี๋ยว
ร้องแบบ
อีไป
อ่าเพลงสตริงวาไรตี้ยังว่าท่านได้ยังว่าท่านได้
ยกกล้องครับถือกล้องอย่างเดียวมั้ง อืม
ครับต่อไป
อ่าฟังเลยจากคน
กล่องนะครับเพราะว่าเสียงดี
นะครับเอ่ออยากส่วนมากว่าในในในแนวหมอลำหลายนะครับ
อืม อืม
อยากอยากฟังวาไรตี้เดี๋ยวถ้าเดี๋ยว
ว่าไงว่าไงเฮียเบน
ครับผม
ให้ลองอยู่บนรถอี
จะลองคิ้วใด
ผมคิวบวยครับ
กรอบนึงนะครับ
คิ้วบ่อยเด้
รอบหกโมงแรง
เราผมมาเลี้ยงโอ
เพราะว่าเพราะว่าบาง้ท่านเนี่ย
ย
ที่หลังมูครับ
บางท่านนะครับ
อ่า
ถ้าถ้ามาได้อีหลีนะครับ
เอา
ไปเรื่องผมครับ
ที่ได้จับลงขั้นนี้
เอาเมีย
วันนี้หมาอาสาครับเมื่อคืนตื่นเต้นครับซ้อมที่มาออดิชั่นนะครับ
นะครับหนึ่งท่านนะครับผู้ชายอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาขาดผู้ชายอยู่
ซ้อมเต้นเต้นอะไร
ซ้อมสอดแจ้งเลยครับ
ท่านหนึ่งครับที่
บ่ได้นอน
บอครับตื่น
อ่าที่ได้มา
โอ
สวยที่ไหนมาประทันจ่อย
ลองขั้นนี้นะครับ
อด้อดอด
ยวันเมียนเขามาจนว่าเขาหยิบไปบ้านแล้วเจ้าของเขาก็มาเนี่ยเอา
ขั้นนี้ยังขาดอยู่คนหนึ่งนะครับ
เมื่อคืนตื่นเต้นไหลายบ่ได้นอนช่วงที่มาออ
โอ้
บ่รู้
ดิชั่น
ว่าไงครับตั้มรถตู้
ถ้าถ้าเพิ่นมาได้ครับถ้าครับมาได้ในช่วงนี้เพิ่น
ครับผม
หมาคือเพื่อนแหละครับมาออดิชั่น
ก็ก็ก็สิดีครับเพราะว่า
ออดิชั่นด้วยกัน
ครับแต่คนหนักพอเห็นหัวหน้าหัวหน้าพอเห็นหน้าเท่านั้นแหละครับ
ตอนนี้ขาดนักร้องชายอีกหนึ่งท่านนะครับ
อีกท่านหนึง
บ่เอา
บ่รับบ่รับต้นมา
ออก ออกแล้วครับอีกท่านหนึง
นี่เด้เนี่ยลูกชายหลานนี่มามันจะเช่าน่ะ
ไม่ได้ดีครับ
บ่ลองเลย
ออกมือนี้มีไหมไทยมาเนี่ย
ได้อยุ่หน่วยสามครับ
บอกเลย
หน่วยสามโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดหน่วยสามก่อนเนาะ
ครับ
ไล่กัน
หน่วยสามก่อนเอาหน่วยสามหน่วยสาม
ไล่ดิ
อ่ะก็จะกินข้าว
อืม
รออยู่นะเพื่อนเลยหน่วยสาม
เดี๋ยวให้ไมค์กระดิกกระดี้ร้องเพลง
เออหน่วยสาม
หน่วยสามครับ
ให้ฟัง
เอ้ยเดี๋ยวเราเรา
หน่วยสาม
อีกนิดนึงเอา
มาอยู่พร้อมกัน
เป็นครับ
อืมอันนี้ครับ
เอาจากเพลงดิ
อาจจะเพลงนึงอ่ะเพลงนึง
อ่าเพลงหนึ่ง
อ่ะอีกครั้งให้เธอเอา
โอ้ยมันบอกคืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้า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 
ครับผม ครับครับคุณนายครับ
อืมอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเฮ็ดคลิปอยู่
จีบงอครับผมเพลงนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ครับ
อืม มาพี่เดี๋ยวมาพี่เอาเลยจัด
มีครับมีมี
เสียแล้วเสียแล้วใจแล้วใจแล้ว
อืม
ครับผมก็ฝากไปถึงนะครับผมช่อง YouTube นะครับผมช.ช้างมิวสิค Official ด้วยนะครับผมนะครับผมไหมกริได้ยื่นใบลาออกแล้วนะครับผมเพราะว่ามีไหมไทยมาแทนแล้วนะครับผมวันนี้นะครับโอ้ย
นี่แหละคนเฮานะครับ
ถักไรไอ้ค่อยอะ
ถ้าถ้าเขามาเปิด
บรรยากาศครับ
เปิดออดิชั่นนี่ก็สิบ่เห็นว่าผู้ใดเอ่อมี
แมนครับ
เดี๋ยวพาสัมภาษณ์นักร้องครับ
ความสามารถจังใดในหลาย ๆ นะครับ หลายท่านนี่
เป็นยังไงครับ มาเอาหาเรื่องยังไงครับในมือนี่ครับ
มืออาชีพนะครับบางท่านก็
ที่โย
เรียนเชิญ
อาจจะ
ที่ที่โยหรือบ่โย
ใหญ่ด้วยนะครับ
ในน้องที่ผม
ถ้าถ้าบ่โยเดี๋ยวมัดไว้มืออยู่นี่เลยมือเนี่ย
การ อ่า
เดี๋ยวไปลอง
จับมัดไว้ใส่เสา
ผมก็อาจารย์แต่จีลองเพลงกอมนะครับผมสองคนครับผมสองพระเอกดาวรุ่ง
เสากำลังเฮ็ดนี่จับมัดไว้เลย
นั่น
ครับผม
สสรุปแล้ว
ไหวใจไปได้กันดีครับ
บ่ต้องออดิชั่นได้เลย
แม่น
ผู้ใด
โอ้ย มาแบบมามืดบ่บอกกันเนาะ
พี่น้องทางไลฟ์สดด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะครับต่อไปอาจจะมีการไลฟ์สดให้เบิ่งอีกนะครับเนาะ
นี่ พอได้ยินชื่อเฮ้ยมาดิ เอาผมเรียนหมดแล้วท่านดอก ครับนี่ครับคนกมลใจ
ครับผมเดี๋ยว
ใน
ครับนี่ครับ
เข้าช่วง
รอบดนตรีในรอบดนตรีสดดนตรีสดครับ
สุดยอดเลยครับสุดยอด
ครับผมเดี๋ยวไอ้
ตื่นเต้นเนาะ
อาจารย์เข้านะครับผมกินเขาวกินน้ำก่อนนะครับผม
เนาะ โอ้บ่ได้บ่ได้ บอกคนมาหลายๆเนาะซั่นน่ะ
สำราญกันนะครับ
อืม เป็นไดเป็นไดครับเป็นได
มีแห้งสู่ต่อไป
การถือว่ามาเ
FC
สุดยอดครับอาจารย์
อ่อ สังสรรค์มา meeting กันนะครับ
สุดยอดสุดยอดอีหยังสุดยอด
สุดยอดได้มาเห็นอาจารย์ครับ
อ่าพี่น้อง
เนี่ยเอาไปอีกแล้วโอ้ยให้มาฟังเสียง
เอ่อ สายศิลปินนะครับมา อ่าร่วม
ตั้งใจมาหาอาจารย์เนี่ย
มาเดินทางมาร่วม
เฮ้ยเงือดไหลเนาะ
ตั้งใจมาหาอาจารย์
ลอง
ตั้งใจมาหามือมาสื่อลำโพง
เมื่อ
เด้
เพลงสู้
ว่าซื้อลำโพงอาจารย์
ซื้อลำโพงแล้วบ่
กันฟังเนาะเอาง่ายๆ
บ่อยู่บ้านติ
แต่ว่าอาจารย์ไปแห่ค่ะ
อาจารย์ไปเฮียอยู่บ้านนี่อย่างครั้ง
บ้านโนนหนอนไผติวะ
มาหลาย
แม่นแม่นครับ
เห็นลูกสาวว่าอยู่
ทางไกลกับมาบ่คิดว่าสิ
แม่นครับ
ว่า FC FC พ่อตัวมาว่าซั่นว่า
มาเนาะไอ้เนาะไกลไกลครับผมนี่แหละคือความตั้งใจอยากสิมาอยู่นะครับผมใน
เราอยากเห็นเจ้าหลายซั่น เห็นจังไดคนหนึงไปเฮียอยู่ซั่นดอก
นะครับผม
บางอีฟบางอีฟสิไปโคราช
บักม่วงครับ
เด้อ มาสองคนเนี่ย
โอเคโอเคครับ
แม่นครับ
โอ้เงือดหลายเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเป็นหมอลำซั่นว่า
มีคิวงาน ครับผมอุ้ยบ้า
ยังเงาอยู่ อืม
มือ
สรุปแล้วจังไดเนี่ย
มืออ่ารถแห่เราทำงานปกตินะครับ
สรุปแล้วจังไดอ๋อ
ครับผม
เอ่อบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์เดี๋ยวสัมภาษณ์เดี๋ยวสัมภาษณ์อีก
เห็น FC ทักมาว่าบ้านหนองไทร
เป็นสัญญาเลยเดี๋ยว
ของไซดาว
นี่ครับนี่ครับ
หนองไทรตำบล
คุณ
มืออาชีพครับนักร้องมืออาชีพ
หนองไทรดาบคุณทศนะครับผม
นี้
หมอลำ
นะครับ
นะครับ
เพิ่นเป็นหมอลำเนาะ
อ่าพบกันนะครับ
ครับแม่นครับ
เป็นหมอลำครับหมอลำสิ่ง
ยาวไปจนถึงกันครับสิ้นเดือน
ทำคู่กันเลยครับทำคู่กันเลยบ่แน่ได้ออาจ
จนถึงผม
เย็บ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 อยู่หน่อยสองนี่ก็ได้ครับนี่อ่าของแท้เลยเนี่ยเวทีใหญ่
กรกฎาสิ้นเดือนหน้าเข้าพรรษานะครับงาน คิวงานของเช้าเช้านะครับติดตามกันเรื่อยๆนะครับ
เวทีใหญ่ตู้หมุน เวทีสไลด์ออกครับ
แม่นครับผมนี่นะคิดเอาพี่น้องครับผมงานบ่หลายดอกแต่มามีทุกมือครับผม
แล้วก็อันนี้เด้ คันนี้นี่เฮ็ด เฮ็ดพิเศษอยู่
งานกับบ่หลายดอกแต่ว่ามีทุกมือเนาะ
ใส่ไข่ แม่นเดี๋ยวฟังเบิ่งให้เป็นจังได
ครับผมอยากอยากมาอยู่กัน
ครับก็เลยต้องหาคนที่ใจสู้อีหลี
สุดยอด สุดยอดเว้าบ่ได้ตอนเนี้ย
แม่นครับผม
ครับ
เฮ็ดที่หลังหมู่ดอก
มาอยู่น้ำกันมันจังสู้สู้กันไปได้นะครับ
มี เฮ็ดที่หลังหมู่ดอกเฮ็ดเฮ็ดก่อนหมู่บ่ได้
ถ้า มันพอมันก็เหน็ดเหนื่อยกับการงานเหน็ดเหนื่อยการเดินทางหลายอย่างครับ
มีมีแผนอยู่มีแผนอยู่ครับมีแผนอยู่หากิน
โอ้โห
เอ่อขนมเส้น
อาจารย์
ครับ
ขนมเส้น
นี่นัก
หิวข้าวก็
นี่นี่นี่
ร้องมาทันทีนะครับ
กินขนมเส้นครับน้ำ
ผมมาเยือนชอช้าง
อาจารย์เบนซ์
น้ำ
ทันที
อาจารย์เบนซ์ขโมย
ก็อยู่ในนี่
เออ
ย่างแววได้เลยคือบ้าน
รองเท้าพระนี่
ขโมยรองเท้าพระนี่
เจ้าของเลยกินเลย
นี่แหละนี่แหละ
แหละตำรวจน้ำหาอยู่
ตามสบาย
ตำรวจต้องหาอยู่เนี่ย
นี่ครับ
เอ้ยนะครับผม
เอาเพิ่นไปเบิด
อ่ะโชว์สักหนึ่ง
นะ
เพิ่นไปบ้านเบิดติฮะ
ผลงานเพลง
เออ
ต้น
เอาสักเพลงครับผมพี่ชายนะ
ซุมซุมสาวนี่ก็ส่งหลาย
ท่านลืมวิชาไปนะ
ครับผม
ๆนี่ครับนี่ขนมเส้นครับขนมเส้นพี่น้อง
โอ้ ยไอ้เนาะ
ว่าที่
มาออดิชั่นได้กิน
ว่าที่เท่าแก่รถแห่นะครับนี่คุณหยก
ขนมเส้นพร้อม โอ้ยครับ
คุณหยกมาวันนี้มีจุดประสงค์ว่าจะ
น้ำยาโอ้ ยเป็นตาแซ่บหลายครับน้ำยาครับ
มาดูเครื่องเสียงนะครับ นี่จะจะทำรถแห่
เออ
นี่พี่น้อง
นะครับเนี่ย
มาคุยบอกมาคุย
นี่ครับ
มาคุยเรื่องรถแห่ครับ
รถแห่
เป็นไงครับแซ่บบ่ครับเอายังบ่กินเด้
เสีย เสียเสียเบนเรือซอยหยกนะครับ
เป็นไงครับเข้าท่าบ่ใส่ได้
แม่ เอาชนะให้สร้างอีก
เอา
เออนี่ครับ
หัวหน้าสร้างเอาสิบสองล้ออันนี้เอาสิบเก้าล้อ
เอาอีกแล้ว
หุ่นหนาเป็นไหน
มีฮอดสิบเก้ารอบไปที่ไหน โอ้ย
เป็นยัง เป็นยังไงหาแล้วตีหัก
นี่ครับบรรยากาศเพิ่นมาทางไกลทางไกลก็มาโอ้สุดยอดครับพี่น้อง
ครับผม
ถ้าบ่เฮ็ดจังซี่ก็บ่รู้ว่าเพชรอยู่ไสเนาะถ้าบ่ฮู้จังเนาะเฮาไปขุดหาก็บ่เห็นอีกแหละ
ครับผม
แมน
อืมก็ต้องเอาแบบนี้ เป็นไดใจ
ครับครับกับหนักใจอกหนักใจพอสมควรครับมื่อนี้ก็สิกันเอาที่ท่านที่อ่าความสามารถแล้วก็หลาย
ความรู้สึก
ๆ อย่างครับว่าทั้งที่เอามาร่วมงานกันแล้วก็ แล้วก็ผู้ที่ที่สามารถร่วมเดินทางไปกับเขาได้ครับบางคนก็เพิ่นอาจจะมาร่วมเดินทางกับเขาบ่ไหวกับนี้นะครับ เดี๋ยวเบิ้ง
แมนครับ
เบิ้งหลาย ๆ หลาย ๆ มิตินะครับเนาะ
ครับ
นะครับแต่จังอ่าที่ได้ อ่าลงตัวอีกทีหนึงว่าที่เอ่อได้ผู้ใดแท้ๆนะครับ แต่ว่าเมื่อนี้หลายคนครับที่ความสามารถสูงครับน่าสนใจหลาย ๆ ท่านนะครับอ่ะเดี๋ยวรอบบ่ายครับพบกันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวรอบนี้อ่าพักทานข้าวก่อนนะครับรอบเช้านะครับ
พักกินข้าวกันกินข้าวกันเอาแฮงกัน
ครับผม
อ่า
ครับโอเคครับ
หนักอกหนักใจพูดอะแล้วหนักอกหนักใจแล้วแล้วลุกก็บ่ขึ้นมานะ จานโต้ง
อาจารย์ตุ้มนะครับผม
จานโต้งสามดอก
สามดอกอุ้ยแขกไหลสามเปียดอุ้ยโต้งสามเฟสหลังยะโมครับ
สามเจ็ด เอาหนัวหัวมันกันครับเอ่อ
ครับผม
relax relax จักหน่อยครับ
เป็นไงไอ้เศร้าไหลไปเฮ้าโอเคครับผม
กินข้าวแล้วเดี๋ยวเบาหวานขึ้นเดี๋ยว
เอาแล้ว
โอ้ย
เริ่มมีอาการแล้วอาจารย์ใจ
อืม
พอท่านได้กินยาเรียนเชิญนะครับผมทุกท่านนะครับผมนะครับร่วมรับประทานอาหารครับผมน้ำกันครับผมพี่น้องวันนี้ครับมีขนมขนมเส้นนะครับผมภาษาบ้านเฮากับขนมเส้นนะครับเนาะ
อืม เบาหวานขึ้น เป็นอาจารย์นั้น เป็นได ยัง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 วาเลตี้เขายังเพิ่นได้วาเลตี้เด้อเนาะ ต้องการวาเลตี้เนาะอ่าขาดวาเลตี้เนาะ
ฮะ ภาษาไทยกับขนมเส้น
เนี่ยต้องต้องต้องถามเพิ่นครับผู้เพิ่นมานี่
เออครับผมสวัสดีอาจารย์สัญญาด้วยกันแล้วกันครับผมสัญญาเมื่อสายันนะครับผม
คนใดเพิ่นเพิ่นเพิ่นร้องวาไรตี้ได้ก็ต้องให้เพิ่นร้องร้องมึงอีกครับ
โอ้โหวันนี้ก็ นี่ครับผมอีกท่านหนึ่งครับผมที่มาออดิชั่นนะครับผม
ต้องคัดกรองคัดกรองดีๆครับ
ผมคือเต้นๆไร
อืม
สอบกับแจ็คหมายถึงว่าลองเพลงกินเราโอ้ยหักไหลครับผมนี่คือนะครับผมมูมิกสุดหล่อนะครับผม <laughs> มื่อนี้บ่ได้มาหยังหรอกครับ มาออดิชั่น
ออดิชั่น
เฮ้ยบุระ
ตื่นเต้นมาเช้าคำเนี่ยใจสั่นอยู่เลย
มันหลาย
อ้ายขักไหล
ให้ไป mix เสียง ให้ไป mix เสียง
อ๋อแม่นบ่ครับ
เออ ให้ไป mix เสียง
ว่าสิมาร้องเพลงอะไร
<laughs> ให้ไป mix เสียงแล้วก็บ่ mix เสียง แล้วก็บ่อยู่รถ
มันร้อยบอครับแวะลงไปกินน้ำ
เด้
ครับไปกินข้าวครับที่แบบลงแวะไปกินน้ำครับ
อืมได้ยินเขาจมอยู่ว่าบ่เห็นว่าซั่นว่าจักไปไสซั่นว่า
เอาแบบเสียงข่าวลือครับ
เขาลือเนาะโอ้ย
จริง ๆผมบ่ไปใส่แล้วครับ
คนดีจังหยังเนี่ยมันมาหาว่ากันได้จั่งใด
แมนครับ รถกับบ่เคยล้มครับ
อื้อบ่รู้
มันฮ้อน มันฮ้อน
นี่เปิดขี้แอร์นอนอยู่หน้ารถเลยดิ <laughs> อันนี้ก็นักร้องออดิชั่นครับ รอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย
นี่นะครับผม
สาวหนูพี่สาวหนูพี่สาวหนูค่ะ
พี่สาวอิฟ พี่สาวอิฟสุ
นะครับ
เออหน้าตาคือกันเลยด้วยเนี่ย
มิตาครับ นี่ของแท้ครับ
เฮ้ยคักหลาย
คือกันพูด
เออเอออันนี้ยังก่อนอะฉายาฉายาอีหยังเนี่ย
อันนี้อุเอลดี
อูเอลดี
อันนี้อีฟเด้งดี
เด้งดี
เด้งไหมเด้งพี่มาล้วนๆเลย
เฮ้ยคักหลาย เอออ่ะพี่สาวเนาะครับผมนี่พี่สาวพี่สาวนะครับผมฮะคนละเพลงครับอันนั้นครับผมอาจารย์อันนั้นหนึ่งเพลงครับ
พี่สาวพี่สาว
อ่า
เจ้าก็เราเอง
อืม
อาจารย์อันนั้นหนึ่งเพลง
ถามเพิ่นให้เพิ่นเพิ่นมาน่ะมี
เออ
เอ้า
คนหลงอีกคนบ่
ไอ้ใจ
เออ
อิ่มบ่เนี่ยอิ่มบ่เนี่ยเอากะละมังบ่
สอง
กะละมังบ่กะละมังมีเด้
เบิ้ลครับเบิ้ลสองเบิ้ลสอง
อุ้ย
กะละมังใส่เลย
เบิ้ลสองครับ
ครับ ที่แรกก็ว่าอยากที่ลองให้ฟังอยู่ดอกครับแต่ว่าย่านเพื่อนกินเขาวบ่เสียบนะ
เราบ่วางนี่นี่ อืม
ผมลองนะ โอ้ยก็ว่าหมอนี่มันเป็นพายมันลองเอียงของมันกูกำลังกินข้าวแซ่บๆบ่แซ่บซ้ำ
อืม
เป็นไงไอ้
เดี๋ยวท่านชิมอยู่
แม่บอกอุ้ยคำแรกผ่านไปครับนี่คือคำของอาจารย์จารย์ใจ
อูมามีบ่อูมามีบ่
อูมามิ
นี่
อร่อย
เอาหน้าบ่ให้
ผู้ใดแม่ครัวนะผู้ใดแม่ครัว
ผู้ใดแม่ครัวแม่ครัวอยู่สาย <laughs> ผู้ใดเป็นคนเฮ็ดฮะครับ แม่บ่ครับแซ่บครับแม่อุ้ยแซ่บหลาย <laughs> อาจารย์ใจว่าแซ่บหลายเออแต่ว่าหมู่บ้านนี่เขากี้บ่แล้วไอ้เมื่อเขาทักมาอีกดูว่าลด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 ดีให้แล้วนะสันดาเขากี้เข้มหลายถึงเมื่อวานนี่โอ้ย
น้ำไปขายสอง
เอ๊ะ
ซื้อวงกินรถมาสองห่อเลย
น้ำ
โอ้โห
น้ำไปขายสองงานแต่เยี่ยมทั้งสอง
เออเออสองงานแล้วเนาะงานที่สามอาจมีงานที่สามไอ้เออ
เห็นสองงานแล้วไล่เขากี่ล้านเนี่ย
งานหนา
โคตรเยี่ยมเลย
ซิมไหมเออเพนว่า ไม่ใส่รถดีเยอะแล้วเพนว่า <laughs> เออขอบคุณครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่ยังติดตามนะครับผม
เป็นไงโปรดิวเซอร์ อะไรอะไร
โอ้โหย
ฮะอืม
ครับผมมื้อนี้ก็
เอา พี่น้อง
มามวนมาสื่อน้ำกันนะครับผมเดี๋ยวก็น้องยิบสิไปนะครับผมให้น้องยิบลองยังเพ่งก่อนนะครับผมน้องยิบมีธุระนะของภารกิจนะครับผมมามาอีหลามาเร็ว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 
คลิปนี้ เอ่อก็ ขอฝากพี่น้องไว้ในวันนี้ครับเดี๋ยวขอขอตัวไปกินข้าวกินน้ำก่อนครับหิวน้ำหิวข้าวแล้วครับพี่น้อง
เอ้ยเนี่ย ลองสู้นะแม
เอาค่ ลิปนี้ขอฝากพี่น้องเอ่อกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
ไอ้ายเพิ่นลองบ่ได้แล้ว
ช่องช.ช้างมิวสิก official ครับผม
ครับผม